ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเซลล์บอมโตโยต้านครธนนะครับ สาขาบางบ่อนะครับ วันนี้ครับเซลล์บอมพาดูเจ้าตัวนี้ครับ แต่งหล่อๆนะครับผมตัวนี้ Toyota Yaris Cross รุ่น Premium Luxury ของเรานะครับผม ตัวนี้ครับจะเป็นตัวสีดำนะผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของเรานะครับผม มาพร้อมด้วยสเกิร์ตรอบคันได S68 ของเรานะครับ
Wow.
ตัวนี้โปรโมชั่นนะตอนนี้นะครับ ออกรถกับเซลล์บอมนะผมแถมชุดสเกิร์ตฟรีรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ
Wow.
เสริมความหล่อให้ลูกค้าเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นได S68 ผมตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังครับ แล้วก็จะมีตัวท่อคู่ครับนี่เป็นไงครับ เสริมหล่อดูดันเห็นแล้วสะดุดตาครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับจะเป็นตัวรุ่นท็อปของเรานะผมมีกล้อง 360 องศานะครับตัวนี้ครับ สามารถมองกล้องได้รอบคันผมแล้วก็ตัวนี้สามารถเปิดซันรูฟคือหลังคาได้นะผมตัวนี้เป็นหลังคาแก้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากแต่งหล่อๆแบบนี้ครับผมทักหาเซลล์บอมได้เลยนะครับผมจะอยู่ใกล้หรือไกลยังไงเซลล์บอมบริการนะครับผมตัวนี้เซลล์บอมจัดโปรโมชั่นเลยนะครับผมดาวน์เริ่มต้นเพียง49,990นะครับผมตัวนี้นะครับลูกค้าตั้งงบไปเท่าไหร่ก็ทักหาเซลล์บอมได้เลยครับ สวัสดีครับ